มาดูเรื่องของมิจฉาชีพกันหน่อยนะครับ การป้องกันการหลอกลวงจากมิจฉาชีพกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนา DE Fence Platform นะครับ ป้องกันการโทรแล้วก็ SME หลอกลวง นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DE ก็บอกครับว่าได้ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ให้บริการเครือข่ายโทรคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเร่งรัดการป้องกันและปราบปรามการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีผ่าน DE Fence Platform เพื่อป้องกันการโทรหลอกลวงโดยจะช่วยคัดกรองสายเรียกเข้าและข้อความสั้นจากมิจฉาชีพหรือว่า SMS นะครับรวมถึงช่วยยืนยันเบอร์จากหน่วยงานสำคัญเช่นตำรวจหรือว่าสถาบันการเงินครับโดย DE Fence Platform จะแบ่งสายโทรเข้าและ SME เป็น 3 กลุ่มสี กลุ่มสีดำคือ Blacklist เนี่ยนะครับเป็นหมายเลขของคนร้ายที่รับการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วและแนะนำให้ผู้ใช้บริการบล็อกหรือปิดกั้นแบบอัตโนมัติ Grey List ครับด้วยสีเทาเป็นการติดต่อจากหมายเลขที่ต้องสงสัยโดยระบบจะแจ้งเตือนให้ผู้ใช้บริการได้รู้ถึงระดับความเสี่ยงของสายที่โทรเข้าและก็ SMS ดังกล่าวนะครับและก็ White List อันนี้หรือสีขาวเป็นหมายเลขของหน่วยงานรัฐหรือหมายเลขที่ลงทะเบียนอย่างถูกต้องทั้งนี้ครับจากสถิติของศูนย์บริหารการรับแจ้งความออนไลน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 30 กันยายน 2567 ก็พบว่ามีการรับแจ้งความออนไลน์คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทั้งสิ้น 330,000 คดีครับหรือคิดเป็นมูลค่าความเสียหายมากกว่า 37,000 ล้านบาทถือว่าเป็นความเสียหายที่รุนแรงที่เกิดขึ้นกับประชาชน
อาจารย์ลาครับ